สวัสดีค่ะ Natty Review วันนี้นะคะตี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการติดตั้งฟิล์มติดรถยนต์ค่ะ แล้วก็ฟิล์มติดตั้งรถยนต์ที่คุณลูกค้าเลือกใช้วันนี้นะคะ เป็นของ CoolNLite อีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำเลยค่ะ ที่ผลิตจากประเทศอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะว่าฟิล์ม CoolNLite เนี่ยเขาผลิตออกมาทั้งหมด สาม ซีรีส์หรือว่า สาม รุ่นนั่นเองค่ะ รุ่นแรกเลยนะคะ ซีรีส์แรกเป็นรุ่นคลาสสิก แล้วก็รุ่นที่ สอง เป็นรุ่นพรีเมียร์ รุ่นที่ สาม แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของทางร้านด้วยค่ะ ก็คือรุ่น Titan X วันนี้รถคุณลูกค้าที่ติดตั้งอยู่ก็ติดรุ่นนี้เลยค่ะ Titan X ตัวท็อปของ CoolNLite ไม่ได้ติดแค่คันเดียวนะคะ แต่มาพร้อมกัน สอง คันเลยค่ะ นี่ feedback จากคุณลูกค้านะคะ ก็คือรถเนี่ยเมื่อจอดตากแดดนานๆ เปิดรถขึ้นมาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าร้อนมากขนาดแดดเมืองไทยเปรี้ยงๆขนาดนี้ยังเอาอยู่ คุณลูกค้าก็เลยกลับมาติดซ้ำพร้อมกันถึง สอง คันเลยค่ะสำหรับรถที่เองนะคะที่ก็ใช้รุ่นนี้อยู่เลยค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ นอกจากเรื่องการกันรังสี ยู วี ที่สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะ การสะท้อนกลับความร้อนหรือการป้องกันความร้อนของเขาเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเลขนี้เนี่ยฟิล์มในท้องตลาดน้อยมากที่สามารถทำได้ค่ะ และที่นี่ที่เรา Rocket Sound นะคะ ไม่ใช่แค่เราเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพมาติดตั้งให้คุณลูกค้าเท่านั้นนะคะ ทีมงานที่เราติดตั้งให้คุณลูกค้าเนี่ยก็เป็นทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญสูงในการติดตั้งฟิล์มโดยเฉพาะค่ะ ตอนนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าติดตั้งยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ชึบ คุณลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยการติดฟิล์มเนี่ยแบบติดตั้งยี่ห้ออะไรก็ได้รุ่นใดก็ได้นะคะ คุณสมบัติยังไงก็ได้ แต่ตี้ต้องบอกเลยว่าการติดฟิล์มการเลือกใช้ฟิล์มแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยแตกต่างกันจริงๆค่ะสำคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกันความร้อน ยิ่งโดยเฉพาะเมืองไทยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยเดือนกันยายยังร้อนขนาดนี้เดือนเมษาไม่ต้องพูดถึงเลย การที่เราติดฟิล์มที่มีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันความร้อนดีๆนะคะ จะทำให้การขับรถแล้วก็การเดินทางของคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเยอะเลยค่ะและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสินค้าหนึ่งแบรนด์ชั้นนำที่ตี้ภูมิใจนำมาเสนอในวันนี้เลยค่ะ กับฟิล์มติดรถยนต์ CoolNLite แบรนด์ชั้นนำที่ถูกผลิตจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คลิปนี้ชอบยังไงมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการสอบถามอะไรนะคะ สามารถติดต่อมาที่เรา Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก ได้ทุกๆวันเลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ